ผมตำบักหุ่งถาดใหญ่ๆครับมื้อนี้กินอยู่กันจักคนวะเนี่ยเกือบสิบคนครับนี่ ได้ปลาแห้งแล้วก็ได้ใส่เหลือจากมื้อนั้นครับ เอาลุย
นี่ลุยปลาก่อนเลย
อืม นี่ครับ กินแบบง่ายๆครับมันเมนูง่ายๆตำบักหุ่ง เมื่อวานกินมัสมั่นเป็นไงพลาม
แซ่บหลายครับ
หืม ฟุก
ครับ
ไม่แพ้กุ้งนะอัดยาไปแล้ว ปรึกษาได้กลับบ้านไหมเนี่ย
ไม่ครับ
แล้วสาวยังคุยอยู่ไหม ชื่ออะไรนะ
พันครับ
ฮะ
พัน
น้องพันธุ์อืม
เขารักแมว
บอกอยากกลับไปกอดแฟนครับ
อืม
ลงโน้ตอยู่ครับ
พ่อรู้ไหมว่ามันมีแฟนอ่ะ
รู้ครับ
อืม พ่อห้ามเปล่า
ไม่ครับ
หืม
ไม่ห้ามครับ
ทำตัวดีๆนะอย่าเป็นเหมือนพี่ทันเขานะ
ใช่ครับ
อย่าไปร้องอะไรอย่างเงี้ยเสียวๆไม่เอา
เออ
ใช่ เขาไปขอตังค์เมียแล้วก็วางครับ
อืม
หมดแล้วเพื่อนเอ้ย
ขอแล้วไม่ให้คนอื่นนะนะ
ขอไปซื้อบุหรี่ครับ
อ๋อ
แกข่าวน้อย
ทำอะไรไม่ได้แล้วว่ะเพื่อน
ทำอะไรไม่ได้เลย
ทำไม ให้แก้ข่าวเลยเหรอ
ยืดอกรับเลยครับ พูดความจริงครับ
อะไรเนาะ
มันพูดความจริงครับ
นี่ครับกินข้าวว่าโน้โฮวันครับมื้อนี้ครับ เป็นเมนูง่ายๆครับตำบักหุ่งแบบ ถือว่าขาดไม่ได้เนาะ ในวงของเขาเนี่ย ใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
อืม คนลาวก็จะกินยากๆหน่อยคนลาวไม่ชอบกินข้าวเหนียว
มันเนี่ยนะไม่ชอบกินข้าวเหนียวครับ
หืม
มันอะตัวกินข้าวเหนียวเลยครับจ้า
นะ
แล้วกินไก่เนาะ
ใช่อืม
อืม วันนั้นไป หาตัวเงินตัวทองบ้านจ่าวุฒิเป็นไงบ้าง
ไม่เจอ
เจอไหม มันรู้
ครับ
นี่ครับผล งานสับบักหุ่งของ พลบิวกับพลปักษา มือกล้องกินไหมเนี่ย
ไม่ครับ
อ๋ออิ่มแล้ว อิ่มอกอิ่มใจ
จะได้กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านไปไหนมือกล้อง
ไปบางพีครับ
อืม
ไปขอแฟนเก่าคืนดี
ทำไมน้องมันรู้อ่ะ
ไม่ไม่ได้ไป
ดิมทำไปได้
มีนัดไว้ครับ
อืม
ไม่ได้ไปครับอยู่บ้านครับ
อืม โยงกลับบ้านไหมเนี่ย
ยิ้มแหละ กลับครับ
ไม่ได้กลับอ๋อ
โยงมันโยงมันต้องอยู่กับปักษาครับ
อืม ผัดเดียวกันพอดีกัน
ครับ
คู่เกย์ครับ
อืม
กูเสียว
เนี่ยกินเขาวนัวหัวมวนครับบางที เมนูอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างครับเป็นเรื่องปกติ ถูกปากบ้างไม่ถูกปากบ้าง พรุ่งนี้ชุดนี้ก็
กลับบ้าน
กลับบ้านแล้วแล้วอีกชุดหนึ่งพรุ่งนี้ใครอยู่บ้างเนี่ย
ครับ
ดิวไอ้ดนน่ะ
ครับอืม พรุ่งนี้ไก่ใต้น้ำเนาะ
ครับ
อืม
เจ๋วเลยครับ
ดูจอกันเนาะ
ไก่ใต้น้ำแซ่บๆเนาะคนอื่นนะ กลับบ้านไหมตะวัน
ครับ
หืมกลับไหนเนี่ย
ใช่ผมครับ
อันนี้นักฟุตบอลเก่าครับนักฟุตบอลที่ไหนนะ แชมป์เจ็ดสีเหรอ
ไม่
<laughs> จบจากโรงเรียนกีฬาหรือว่า เออโรงเรียนธรรมดา
โรงเรียนกีฬา
อืม
โรงเรียนกีฬา
อืมแล้วเล่นอะไรเก่ง
ฟุตบอลฟุตบอลฟุตบอลครับ
ฟุตบอล อืม
ฟุตบอลฟุตบอล
ไม่จ่ายครับมันมันเล่นไม่จ่ายครับมันเล่นคนเดียวครับ
อืม
อืม
ไม่ได้เงินเซ็น ไม่ได้เงินเซ็นอ่ะ
ไม่ได้มันเซ็น
มันไม่จ่ายเลี้ยงอย่างเดียวครับ
สาวก็เล่นเก่งนะครับนี่
อืม
ตัวหื่นเลยครับจ่าตัวนั้น
นี่ครับพลทัน มือกล้องวันนี้ไม่อยากอยากเข้ากล้องครับก่อนกลับบ้าน เดี๋ยวแฟนไม่เชื่อใจ
เดิน เดินสายกินแล้วครับ
ใครบอกจะทำช่อง ทำได้กี่ช่องแล้ว
ทำได้สองวันครับ
อ๋อ ขออยากกินเขากันครับเอากดไลค์หน่อย
อ๋อเผ็ด